เตียวก๋วยเตี๋ยวแห้งใส่น้ำมันเจาะเ็ดได้นี่มานักอยากมาว่าคริสปี้ชูริชไอดอเหมือนก๋วยเตียวใส่ใส่น้ำมันใส่ก๋วยเตี๋ยวไม่ต้องเจียวเอง อินเส้นไม่ใช้ตะเกียบแล้วมันยังไงก็ไม่รู้ตอนที่ไปเกาหลีเนอะเราไปร้านเนื้อย่างเราใช้ตะเกียบเขาทึ่งเรานะว่าเราใช้เป็นในไง <laughs>

ออเตรเลียเดินกระดักกกะดาเอากฎใหม่คือไปเมืองไทยได้ไม่ต้องทำวีซา่าเป็นเวลาหกสิบวันตะกอนตะกอนตะกอนให้ได้หนึ่งเดือนอันนี้ให้ได้สองเดือน แต่ขนาดเราเป็นคนไทยนะเราไปใช้พาสปอร์ตไทยเรายังงงเลยหรือว่าเราก็ไม่เข้าใจกฎไทยเหมือนกันละ่ะขนาดเราถือพาสปอร์ตไทยยังแตมให้เราอยู่เกินอยู่เกินในตั๋วเครื่องบินแค่สองวันเอง กดเพิ่มขึ้นอะไรเพิ่มขึ้นอก็ยังว่าแหลนะเนาะมีแต่คนบอกว่าประเทศอินเดียเยอะอินเดียกับจีนเนี่ยเยอะแต่เขาเข้ามาต่างกันไงกับคนไทยไงอินเดียกับจีนอะคอคนจีนเนี่ย เขาจะมาทำธุรกิจหรือใครก็ได้ซื้อบันีในราคาร้านดอนเนี่ยคุณก็ได้ซิตี้เซนเราจะบอกให้แฟนบอกก็คนอินเดียเขา่เขาผลิตหมอผลิตพยาบาลแล้วก็ภาษาเขาได้ไงแล้วเขามาเรียนเ่ะเขาเรียนเสร็จ เขามีเป้าหมายในการทํางานหรือไปไปเป็นหมอไปเป็นพยาบาลน,นี่ไงแต่คนไทยน้อยไงแต่ว่าเราก็เห็นคนไทยมามาเป็นหมอเป็นพยาบาลอยู่แต่มันน้อยใครใครก็ได้ที่มารัฐบาลเขาจะออกใครไงเพราะว่าเขาต้องการ อาชีพหมอพยาบาลอะไระนักธุรกิจพวกอันนี้เยอะพวกอากคเทพวกออกแบบเยอะไงเน่พูดถึงว่าทำความสะอาดนะถ้าไม่มีคนเอเชียไม่มีใครทำหรอกถ้าไม่มีคนแบบว่าพวกอุปยพพวกอะไรเนี่ยไม่ไม่มีใครทำ เป็นออซซี่จริงๆอ่ะเขาจะทำงานในออฟฟิศอย่างนี้ไงไปเป็นผู้ช่วยทานายไปทำงานในออฟฟิศอย่างนี้ไงทำทำความสะอาดอ่ะ<ม>อาทิตละร้อยอ่ะอาทิตย์ละร้อยมันเป็นมันแค่เสษเงินที่เขาใช้ไงเวจ้างคนทำความสะอาด แล้วเราก็เห็นเมียเพื่อนเพื่อนนะรับสอนรับสอนที่จะไปทําความสะอาดเองอะ่ะรับสอนแล้วก็ไปทําความสะอาดด้วยแล้วก็แ่ก็จะน่าจะแบบรับสอนด้วยว่าทําคนสะอาดบ้านยังไงอย่างเงี้ยแล้วก็มีพี่อีกคนนึงแกจับจับเสือกินเปล่านะคือไปทํางานกับแกเนี่ยแกจะจําหน่ายลงบ้านหลังนั้นหลังนี้คนละคนคนละ หลังละสองคนคนละสองชั่วโมงอย่างเงี้ยอย่างแกอย่างแกไปได้ลูกค้าเขาแกก็จะไปดูใช่ไหมว่าบ้านดองเงี้ยประเมินแล้วว่าให้ทันีีชั่วโมงเงี้ยอย่างเช่นสี่ชั่วโมงตอนนี้ชั่วโมงเลยสามสิบเก้าดอนอยู่นะชั่วโมงหนึ่งนะทุกวันเนี้ยแล้วทำสี่ชั่วโมงใช่ไหมแกก็ลูกน้องลงสองสองคนแล้วก็ให้คนละสองชั่วโมงหมดทุกเสร็จทุกอย่างมันก็เป็นสี่ชั่วโมง เสร็จแล้วแกก็จะไปรับเอาไปส่งบ้านหลังนั้หลังนี้อาทิตย์หนึ่งแกแกจับเสื้อกินเปล่าออาทิตย์ละพันห้าหรือสองพันนี่แหละแต่มันก็ต่างกับนวดนะแต่นวดเนี่ยเดือนหนึ่งเนี่ยถ้ามีหลายล้านเนี่ยนวดเนี่ยได้วันละพันรนละพันเนี่ยนวดนว่าจะมีใครลงทุนนะนวดว่า ใครๆก็อยากอยากมานวดใช่ไหมล่ะ้ใครก็อย่างพวกเมียฝรั่งมาอย่างเราเราเนี่ยไปทํางานนวดไม่ได้เร็วไงเพราะว่าชั่วโมงหนึ่งเขาก็ให้สามห้าแล้วว่าชั่วโมงหนึ่งอะชั่วโมงหนึ่งนวดเท่าไหร่หรู้ไหมเจ็ดสิบเก้าแล้วล่นวดชั่วโมงหนึ่งนะล้วแบ่งครึ่งกับเจ้าของร้านวันหนึ่งมีลูกน้องสามคน คนละแปดชั่วโมงอ่ะคิดดูแล้วกันวันนึงก็ได้เปลาเปล่าไว้ร้านละพันนะเดือนหนึงแกได้ 30, 30, สามหมื่นสาหมื่นคิดเป็นเงินไทยประมาณล้านแล้วแกก็จะบอกว่าถ้าใครใช้กัดจ่ายแกก็จะบอกว่าเาส่าภาษีเท่าน,นี้นะแค่คิดอ่ะ จะหักจะให้จ่า,จายเงินสดอะะ่าาดอะคือชั่วโมองละเออแกคิดเอาอย่างเช่นแปดสิบอ่ชั่วโมงแปดสิบเอเจ็ดสิบเก้าแล้วจะให้เจ็ดสิบห้าอย่างเงี้ยถ้าใครจ่ายเงินสดนะแกก็จะได้แบบว่ารับและรับใต้โต๊ะไปด้วยอย่างเงี้ยมันโอนเข้าบัญชีก็คือเงินที่ว่าต้องต้องจ่ายเป็นคิดเป็นภาษีอ่ะมันก็ได้หลายกลเม็ด แต่ทำความสะอาดนี่ก็ก็ลงทำความสะอาดมันได้อยู่แล้วนะเพราะว่าลูกก็จะคิดกับลูกค้าเป็นแบบว่าตายตัวนะอาทิตย์ละอาทิตย์ละครั้งตายตัวทำตายตัวอย่างเงี้ยแต่ถ้าทำรับจอบหน่อยก็คือเออทำมันบ้างที่เราที่เราแบบว่ามีเวลาโอ้ยจะคำว่าแบบว่าตายแล้วติดที่เรา คือรับจ็อบบางคนก็ทําเดืนละครั้งนะฉันให้เท่านี้บางทีเราก็ไปทํามันเสาร์อาทิตย์หรือเรามีเวลาให้อย่างเงี้ยที่เขาจะโทรมาวันไหนก็ได้ประมาณนี้เนาะซมำทามัดมัดเอฟวีเดนะ <So S 2> ์น,นะะไรอร่อยครับ ได้หลายงานหรือว่าไปทำํำปีทำความสะอาดในคาสิโนนั่นเงินดีเหมือนกันตามโรงแรมแต่ว่ามันมันต้องเร่งหน่อยแค่นั้นเองเวลามีงานเทศการงานมาต้องมันขับหรืออะไรเนี่ยเขาก็จะมกเช่าโรงแรมแล้วอเครื่องไงคาดผมอะไรของเขาอะไม่ใช่น้อยนอยน,อยนะ บางคนก็สองพันสามพันดอลลาร์น<ม>ลนะเขาใช้นะเนี่ยเขาจะใช้แค่งเดียวเขาจะเอาทิ้งเลยเรือือแขกเยอะเขาก็เข้าแขกมาเล่นเยอะอยนะแรือมาพักอย่างเงี้ยเขาก็วางทิปไว้อะได้เยอะแต่เขาบอกว่าทํางานแข่งกับเวลานะบางทีเขาให้วันนึงยี่สิบห้องเนี่ออยทําง,ทงานแข่งกับเวลาเขาทําความสะอาด ห้องน้ำนะคะจิโนเขาได้เยอะเลยคิดเงินไทยอะ่ะคิดเงินไทยแล้วอาทิตย์หนึ่งเท่าเท่าเงินไทยทั้งเดือนอะ่ะต่เราไม่ไม่ได้ไปทำมาว่าถ้าคุณทำงานนี่คุณไม่สามารถเล่นได้เพื่ออะไรก็ไม่รู้มีงานเยอะเพื่อนเป็นเดียรงานเยอะ คนที่มีสัญชาติที่สามอย่างเช่นพวกสัญชาติไทยแต่ว่าเชื้อชาติม้งอะไรเงี้ยกะเหรียงเนี้ยไปทำวีซ่าแป๊บเดียวเดือนเดียวผ่านแล้วเสียเสียค่าวีซ่าเท่าไหร่พันกว่าเองแต่คนไทยสัญชาติไทยเนี่ยไปไหนยากเพราะว่าสัญชาติอื่นอะ เขาใช้วีซ่ารีภัยได้เพราะคนไทยไปไหนใครก็อยากรับอยู่แล้วนะคนไทยแต่ทุกวันนี้ก็แล้วแต่ดวงเรามาเพื่อนเขาได้สัญชาติหมดแล้วเราเรายังไม่ได้เลยเพื่อนเรายังไม่ได้พีอารมาตั้งนานเนอะแล้ว <c oughs> แต่ดวงคน มืมอแดงไงอะไรน้ำมือเตียวแล้วคะ่ะแต่ว่าใส่อันนี้ไปลงมันก็เลยออกแบบดงๆสมัยตอนนู้นเนาะตอนลูกระบาดเนาะข้าวแกง ซับสองอย่างสิบสองดอลลาร์ทุกวันนี้เราไปมาไม่นานน่ะยี่สิบห้าดอลลาร์หรือยี่สิบหกดอลลาร์นี่แหละแพงแบบบินหรือซึ่ดับเบลิลขุดตั้ตได้ Mm -hmm. What we can see is where we're not seeing big progress. So things like those stats that show that, that um, we have our, our children mm -hmm. average and of children